มีงานวิจัยมากมายจากทั่วโลกยืนยันว่าการมีสุขภาพดีในวัยสูงอายุไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชค หรือพันธุกรรมเพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่พฤติกรรมประจำวัน โดยเฉพาะกิจกรรมในตอนเช้าที่คุณเลือกจะทำซ้ำๆทุกวัน สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังมาพบกันอีกแล้วกับช่องพอดแคสต์เปลี่ยนชีวิตพัฒนาตัวเองสำหรับใครที่เข้ามาแล้ว ช่วยกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้ ขอบคุณมากครับ เมื่อวัยล่วงเลยเข้าสู่ช่วงบั้นปลายของชีวิตหลายคนอาจมองว่าเป็นช่วงเวลาของการพักผ่อน หรือการรอคอยแต่แท้จริงแล้ว วัยสูงอายุคือช่วงเวลาที่มีคุณค่ามากที่สุดอีกช่วงหนึ่งในชีวิต เพราะมันคือผลลัพธ์ของประสบการณ์การเรียนรู้และการผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างยาวนาน แต่แม้จะผ่านอะไรมามากแค่ไหนร่างกายของเราก็ยังต้องการการดูแลอย่างใส่ใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามเช้า ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาสำคัญที่จะกำหนดพลังชีวิตและสุขภาพของเราไปตลอดทั้งวันเพราะเช้า ไม่ใช่เพียงแค่การเริ่มต้นวันใหม่ เท่านั้นแต่คือช่วงเวลาที่เซลล์ในร่างกายตื่นตัวระบบย่อยอาหาร เริ่มทำงานสมอง พร้อมเรียนรู้และหัวใจกำลังเต้นในจังหวะที่เหมาะสมที่สุด มีงานวิจัยมากมายจากทั่วโลกยืนยันว่าการมีสุขภาพดีในวัยสูงอายุไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชค หรือพันธุกรรมเพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่พฤติกรรมประจำวัน โดยเฉพาะกิจกรรมในตอนเช้าที่คุณเลือกจะทำซ้ำๆทุกวัน หลายคนอาจสงสัยว่าในวัยที่ร่างกายเริ่มอ่อนล้าเราจะทำอะไรได้อีก หรือจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้จริงหรือ คำตอบคือ ได้ และเริ่มต้นได้ทันทีเพียงคุณเปิดใจ และเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆง่ายๆที่ทำได้ทุกวัน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเจ็ดสิ่งที่ผู้สูงอายุควรทำในตอนเช้าเพื่อเสริมสร้างสุขภาพ ให้แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ และที่สำคัญที่สุด เพื่อช่วยให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีคุณภาพ ไม่ใช่แค่อายุยืน แต่คือการใช้ชีวิตในทุกวันอย่างมีคุณค่า หนึ่ง ตื่นเช้าอย่างเป็นธรรมชาติเพื่อปรับจังหวะชีวภาพ และเปิดรับพลังใหม่ของชีวิต การตื่นเช้าโดยไม่พึ่งเสียงนาฬิกาปลุกหรือไม่ต้องฝืนร่างกายให้ตื่นอย่างหักดิบคือสิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อยแต่แท้จริงแล้วเป็นหลักฐานสำคัญ ของสุขภาพในระยะยาว โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุ ในทางชีววิทยาร่างกายของมนุษย์ถูกออกแบบมาให้ทำงานสอดคล้องกับจังหวะชีวิตตามธรรมชาติ Circadian Rhythm ซึ่งจะถูกควบคุมโดยแสงแดดเสียงธรรมชาติ และการหลั่งของฮอร์โมนต่างๆ ในแต่ละช่วงเวลาหากเราตื่นขึ้นในเวลาที่ร่างกายพร้อมเช่นช่วงเวลาเช้าระหว่าง ห้าถึงเจ็ด นาฬิกาสมองจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขอย่างเซโรโทนิน เซโรโทนิน ช่วยให้รู้สึกสดชื่นผ่อนคลายอารมณ์ดี และจิตใจก็จะเปิดรับสิ่งใหม่ได้ง่ายขึ้น ในขณะเดียวกันระบบหัวใจและหลอดเลือดก็เริ่มทำงานอย่างราบรื่น ระบบขับถ่ายเริ่มขยับตัวและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายก็จะตื่นขึ้นเช่นเดียวกัน แต่หากตื่นสายเกินไปหรือฝืนตัวเองให้ตื่น ด้วยความเครียดสมองจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความเครียดอย่างคอร์ติซอลมากเกินจำเป็น ซึ่งจะสะสมในร่างกายและส่งผลเสียในระยะยาวเช่นความดันโลหิตสูงหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือความเหนื่อยล้าเรื้อรัง ทำไมผู้สูงอายุต้องตื่นเช้าอย่างใจเย็นไม่รีบร้อน เพราะในวัยนี้ร่างกายอาจไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมแต่จิตใจ ยังคงเป็นกุญแจสำคัญของสุขภาพเมื่อคุณเริ่มเช้า ด้วยอารมณ์สงบสมองจะค่อยๆปรับตัวและสื่อสารกับร่างกายอย่างนุ่มนวลไม่หักโหม และไม่ทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว แนวทางปฏิบัติที่แนะนำ นอนให้ครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงและเข้านอนให้ตรงเวลา เปิดม่านรับแสงแดดอ่อนๆทันทีเมื่อตื่นนอน เพื่อกระตุ้นสมองให้เริ่มต้นวันใหม่ หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือก่อนนอน เพราะแสงสีฟ้าจะรบกวนวงจรการหลับตื่น หากต้องการฝึกตื่นเช้าให้เริ่มเลื่อนเวลาเข้านอนให้เร็วขึ้นครั้งละ สิบห้า นาทีจนร่างกายเริ่มปรับตัว หายใจลึกๆขณะลืมตาตื่นขึ้น เพื่อช่วยให้หัวใจและสมองได้รับออกซิเจนอย่างเต็มที่ สอง ดื่มน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องหนึ่งแก้ว เพื่อปลุกอวัยวะภายในและล้างพิษจากภายใน ทันทีที่คุณตื่นนอนร่างกายของคุณอยู่ในสภาวะขาดน้ำ โดยไม่รู้ตัวเพราะตลอดทั้งคืนที่คุณนอนหลับระบบเผาผลาญยังคงทำงานอยู่และสูญเสียน้ำอย่างช้าๆผ่านลมหายใจเหงื่อ และกระบวนการต่างๆภายในร่างกายนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม น้ำเปล่า แก้วแรกของวันถึงมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุ เมื่อคุณดื่มน้ำในตอนเช้าน้ำเปล่าจะทำหน้าที่เป็น ตัวกระตุ้นระบบภายใน ที่อ่อนโยนและปลอดภัยที่สุด โดยเริ่มจากการกระตุ้นระบบย่อยอาหารให้ตื่นตัวกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดช่วยให้ลำไส้ขยับตัวเพิ่มประสิทธิภาพของระบบขับถ่าย และที่สำคัญคือช่วยล้างสารพิษที่สะสมมาตลอดทั้งคืนออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มักประสบปัญหาเรื่อง ระบบขับถ่ายไม่ปกติ หรือมีอาการท้องผูกน้ำเปล่าหนึ่งแก้วทันทีหลังตื่นนอนจะช่วยให้ลำไส้เคลื่อนไหวดีขึ้นลดการสะสมของสารพิษ และลดความเสี่ยงของโรคลำไส้เรื้อรังได้อย่างชัดเจน ทำไมน้ำเปล่าจึงดีกว่าน้ำเย็นหรือน้ำอุ่นจัด น้ำเปล่าที่มีอุณหภูมิใกล้เคียงกับอุณหภูมิร่างกายจะไม่ทำให้หลอดเลือดหดตัวหรือกระตุ้นระบบย่อยอาหารแรงเกินไป จึงเหมาะอย่างยิ่งกับผู้สูงอายุที่มีระบบภายในที่อ่อนไหว การดื่มน้ำเย็นจัดหลังตื่นนอน อาจทำให้ท้องอืดหรือปวดท้องขณะที่น้ำอุ่นจัดเกินไปอาจเร่งระบบการเผาผลาญจนเกินสมดุล การดื่มน้ำอุณหภูมิห้องจึงเป็นทางสายกลางที่สมดุลเหมาะกับทุกระบบในร่างกาย โดยเฉพาะหัวใจและไต ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมระดับน้ำและสารเคมีในร่างกาย แนวทางปฏิบัติที่แนะนำ เตรียมน้ำเปล่าไว้ข้างเตียงหนึ่งแก้วทุกคืน เพื่อให้พร้อมดื่มทันทีหลังตื่นนอน ดื่มช้าๆไม่ต้องรวดเดียว เพื่อให้ระบบในร่างกายค่อยๆปรับตัว หลีกเลี่ยงน้ำที่มีรสหวานเช่นน้ำผึ้งหรือน้ำผลไม้ในมื้อแรก เพราะจะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งเร็วเกินไป หากเป็นคนที่ดื่มน้ำน้อยในแต่ละวันการฝึกเริ่มด้วยหนึ่งแก้ว ตอนเช้าจะช่วยให้ร่างกายคุ้นเคยกับการได้รับน้ำมากขึ้นโดยอัตโนมัติ สาม เคลื่อนไหวร่างกายเบาๆ ด้วยท่าบริหารหรือการเดินเพื่อกระตุ้นระบบไหลเวียนและลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง หลังจากตื่นนอนและดื่มน้ำเปล่าแล้ว ร่างกายจะเริ่มเข้าสู่โหมด เปิดระบบ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ในการเคลื่อนไหวเพื่อให้กล้ามเนื้อข้อต่อและระบบไหลเวียนโลหิตได้เริ่มทำงานอย่างเป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ร่างกายอาจแข็งตึงหรือเฉื่อยชาในช่วงเช้า การเคลื่อนไหวเบาๆ เช่นการเดินช้าๆในบ้านบริหารมือแขนขาหัวไหล่ หรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเบื้องต้นไม่เพียงช่วยให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นนอเท่านั้นแต่ยังเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด ในการป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี เช่นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหัวใจ และภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรง การเคลื่อนไหวแบบเบาๆยังช่วยให้สมองได้รับออกซิเจนมากขึ้น ส่งผลให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าอารมณ์ดีมีสมาธิมากขึ้น และลดอาการหลงลืมในระยะยาว ซึ่งถือเป็นเกราะป้องกันสมอง อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดโดยไม่ต้องพึ่งยา ทำไมต้องเป็นการเคลื่อนไหวเบาๆ แทนที่จะออกกำลังกายหนัก ในวัยสูงอายุการออกกำลังกายหนักหรือรวดเร็วเกินไปอาจเสี่ยงต่อการบาดเจ็บข้อต่อเสื่อม หรือหัวใจทำงานหนักเกินไป ดังนั้นสิ่งที่ร่างกายต้องการไม่ใช่ความหนักแน่นแต่คือ ความสม่ำเสมอ การเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆแต่ทำทุกวันอย่างต่อเนื่อง จะส่งผลดีต่อสุขภาพมากกว่าออกกำลังกายหนักเพียงสัปดาห์ละไม่กี่ครั้ง กิจกรรมเบาๆที่แนะนำเช่น เดินรอบบ้าน ห้าร้อยสิบ นาที บริหารมือข้อมือขาหรือหัวไหล่เป็นวงกลมช้าๆ ยืดเส้นยืดสายโดยใช้ผ้าขนหนูหรือเก้าอี้ช่วยพยุง ฝึกการหายใจเข้าออกลึกๆร่วมกับการขยับแขนอย่างช้าๆ แนวทางปฏิบัติที่แนะนำ หลีกเลี่ยงการลุกจากเตียงเร็วเกินไปควรนั่งบนเตียงสักครู่หายใจลึกๆ และขยับขาไปมาเบาๆ ก่อน หากมีปัญหาข้อเข่าหรือหลังควรเลือกท่าบริหารในท่านั่งหรือใช้เก้าอี้ช่วยพยุงร่างกาย ฟังเสียงร่างกายหากรู้สึกเหนื่อยง่ายหัวใจเต้นแรงหรือเวียนศีรษะให้หยุดพักทันที ทำกิจกรรมตอนเช้าโดยตั้งใจและมีสติไม่ต้องรีบแต่เน้นความรู้สึกเชื่อมโยงระหว่างร่างกายและจิตใจ สี่ ทำสมาธิหรือฝึกจิตวันละ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า นาที เพื่อสร้างสมดุลใจและชะลอความเสื่อมของสมอง หลังจากร่างกายได้เคลื่อนไหวแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการดูแลจิตใจ ซึ่งเป็นส่วนที่มักถูกละเลยในชีวิตประจำวันแต่กลับมีพลังมหาศาล ในการฟื้นฟูทั้งร่างกายและอารมณ์ โดยเฉพาะในวัยสูงอายุที่ระบบประสาทเริ่มเสื่อมถอย ลงการฝึกสมาธิหรือการทำจิตใจให้สงบในช่วงเช้าจะช่วยเสริมสร้างการทำงานของสมองและป้องกันโรคที่เกี่ยวข้องกับความเสื่อมเช่นโรคอัลไซเมอร์ความจำสั้นความวิตกกังวลและโรคซึมเศร้าในผู้สูงวัย เมื่อคุณนั่งเงียบๆหลับตาหายใจเข้าออกลึกๆและปล่อยให้จิตใจสงบอยู่กับปัจจุบันสมองจะเข้าสู่ภาวะคลื่นสมองอัลฟา อัลฟาเวฟ ซึ่งเป็นคลื่นสมองในระดับผ่อนคลายไม่ตึงเครียดและเหมาะอย่างยิ่งกับการซ่อมแซมระบบประสาทส่วนกลางและฟื้นฟูฮอร์โมนภายในร่างกายให้กลับมาสมดุล สิ่งที่น่าสนใจคือ การทำสมาธิไม่ใช่แค่เรื่องของศาสนาแต่เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ทางสมองมีงานวิจัยจำนวนมากพบว่าผู้สูงอายุที่ฝึกสมาธิหรือทำจิตใจสงบอย่างสม่ำเสมอจะมีโครงสร้างสมองบางส่วนหนาแน่นกว่าและมีประสิทธิภาพดีกว่าผู้ที่ไม่เคยฝึกเลยซึ่งช่วยให้อายุสมองดูเด็กกว่าอายุจริงได้อย่างมีนัยสำคัญ การฝึกจิตไม่จำเป็นต้องซับซ้อน ไม่ว่าจะเป็นการนั่งเงียบๆฟังเสียงลมหายใจการสวดมนต์หรือแม้แต่การมองต้นไม้ฟังเสียงนกร้องก็ล้วนเป็นรูปแบบของการฝึกจิตได้ทั้งสิ้นจุดสำคัญคือทำด้วยสติและอยู่กับปัจจุบัน แนวทางปฏิบัติที่แนะนำเลือกเวลาหลังออกกำลังกายเบาๆหรือหลังอาบน้ำเช้าเพราะร่างกายกำลังปลอดโปร่ง นั่งในท่าสบายไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิจะนั่งเก้าอี้ก็ได้ ตั้งเวลาไว้ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า นาทีเพื่อให้ไม่ต้องกังวลเรื่องเวลา หายใจลึกๆและช้าๆโดยพยายามรับรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างมีสติ หากมีเสียงรบกวนภายนอกไม่ต้องต่อต้านแค่รู้แล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจอีกครั้ง ถ้าเป็นผู้ที่ชอบสวดมนต์อาจใช้บทสวดที่ชอบเป็นจังหวะนำเข้าสู่สมาธิ ห้า รับแสงแดดยามเช้าเพื่อกระตุ้นวิตามินดีและเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง หนึ่งในกิจวัตรง่ายๆที่ทรงพลังอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุคือการออกไปรับแสงแดดอ่อนๆในช่วงเช้าไม่ใช่เพียงเพื่อความรู้สึกสดชื่นเท่านั้นแต่คือการเปิดประตูให้ร่างกายได้รับวิตามินที่สำคัญที่สุดอย่างวิตามินดี วิตามินดีซึ่งมีบทบาทมหาศาลต่อสุขภาพโดยรวมโดยเฉพาะในวัยสูงอายุที่ภูมิคุ้มกัน เริ่มลดลงกระดูกเริ่มเปราะบางและร่างกายดูดซึมสารอาหารได้น้อยลง วิตามินดีคือฮีโร่ที่มักถูกมองข้ามร่างกายไม่สามารถสร้างวิตามินดีได้เองเว้นแต่ได้รับแสงแดด อย่างเพียงพอโดยแสงแดดอ่อนในช่วงเวลา เจ็ดถึงเก้า นาฬิกาจะกระตุ้นให้ผิวหนังสร้างวิตามินดีได้อย่างปลอดภัยและช่วยเสริมสร้างกระดูกฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันป้องกันโรคกระดูกพรุนลดความเสี่ยงโรคหัวใจ และยังมีผลต่อสุขภาพจิตช่วยให้รู้สึกอารมณ์ดีลดภาวะซึมเศร้าและวิตกกังวล เหตุใดผู้สูงอายุจึงต้องใส่ใจเรื่องแสงแดดเป็นพิเศษ เมื่ออายุมากขึ้นความสามารถของผิวหนังในการผลิตวิตามินดีจากแสงแดด จะลดลงอย่างต่อเนื่องนั่นหมายความว่าผู้สูงวัยจำเป็นต้องออกไปรับแดดมากกว่าคนหนุ่มสาว เพื่อให้ได้ผลเท่าเดิมการอยู่แต่ในบ้านกลัวแดด หรือหลีกเลี่ยงการออกนอกอาคารส่งผลให้ร่างกายขาดวิตามินดีอย่างเรื้อรังโดยไม่รู้ตัวและอาการนี้สัมพันธ์กับภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรงหกล้มง่ายกระดูกบางและภูมิคุ้มกันต่ำจนเสี่ยงติดเชื้อได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่แค่โดนแดดแต่ต้องเลือกช่วงเวลาและทำอย่างมีสติ แสงแดดที่ดีคือแสงแดดอ่อนไม่แรงเกินไปโดยควรเปิดผิวหนังบางส่วนให้สัมผัสกับแสงเช่นแขนขาหรือใบหน้าวันละประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที โดยไม่ต้องใช้ครีมกันแดด ในช่วงเวลาสั้นๆนั้น หากอยู่กลางแจ้งนานกว่านั้น ควรป้องกันตามสมควร การเดินช้าๆหรือยืนรับแดดหน้าบ้านในสวนเล็กๆพร้อมหายใจลึกๆก็เพียงพอแล้วสำหรับการกระตุ้นพลังชีวิตในแต่ละวัน แนวทางปฏิบัติที่แนะนำรับแสงแดดยามเช้าทุกวันในช่วงเวลา เจ็ดถึงเก้า นาฬิกาเพื่อหลีกเลี่ยงรังสี ยู วี ที่รุนแรงเกินไป ไม่จำเป็นต้องออกกลางแจ้งเสมอแค่เปิดหน้าต่างยืนที่ระเบียงหรือเดินรอบบ้านก็เพียงพอ หากมีปัญหากระดูกหรือกล้ามเนื้อควรปรึกษาแพทย์ว่าจำเป็นต้องรับวิตามินดีเสริมเพิ่มเติมหรือไม่ ใช้ช่วงเวลานี้รวมกับการทำสมาธิหรือหายใจลึกๆเพื่อเสริมพลังจิตใจให้สมบูรณ์ไปพร้อมกัน หก ทบทวนความกตัญญูและความสุขเล็กๆในชีวิตเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ ในช่วงวัยสูงอายุ สุขภาพจิตเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้สุขภาพร่างกายเลยแม้แต่น้อยความรู้สึกเหงาความวิตกกังวลหรือแม้แต่ความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่ามักเกิดขึ้นได้ง่ายเมื่อเข้าสู่วัยที่บทบาทต่างๆในชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลงการฝึกทบทวนความกตัญญูหรือการระลึกถึงสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเป็นวิธีการง่ายๆแต่ทรงพลังในการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจอย่างลึกซึ้ง ความกตัญญูไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่หรือเกี่ยวกับเรื่องในอดีตเสมอไปแค่การขอบคุณร่างกายของตัวเองที่ยังหายใจได้ทุกวันขอบคุณลูกหลานที่ส่งข่าวมาทุกครั้งหรือแม้แต่การขอบคุณแสงแดดอุ่นๆยามเช้าก็ล้วนเป็นการฝึกจิตให้เห็น ความพอเพียงในหัวใจ และช่วยปรับคลื่นอารมณ์ให้สงบนิ่งอ่อนโยนและมีความสุขง่ายขึ้น เหตุใดความกตัญญูจึงมีพลังบำบัดจิตใจได้อย่างลึกซึ้ง เพราะสมองของมนุษย์จะตอบสนองต่อสิ่งที่เราคิดซ้ำๆการระลึกถึงสิ่งดีๆเป็นการสร้างวงจรความสุข ในสมองช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียด คอร์ติโซล และเพิ่มระดับสารเคมีแห่งความสุขเช่นโดพามีน โดพามิน และเซโรโทนิน เซโรโทนิน ซึ่งมีผลโดยตรงต่ออารมณ์ความจำและภูมิคุ้มกันของร่างกาย ผู้สูงอายุที่ฝึกทบทวนความกตัญญูเป็นประจำจะมีอัตราการเกิดโรคซึมเศร้าน้อยลงมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และแม้ในวันที่ร่างกายไม่สมบูรณ์ ก็ยังสามารถยิ้มให้กับชีวิตได้อย่างมั่นคง วิธีฝึกง่ายๆที่สามารถทำได้ทุกเช้า หลังทำสมาธิหรือขณะรับแดดยามเช้าลองหลับตาแล้วคิดถึง สามสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนก็ตาม เขียนลงในสมุดบันทึกว่า วันนี้ฉันรู้สึกขอบคุณอะไร มองหน้าตัวเองในกระจกแล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันโชคดีที่ยังได้ใช้ชีวิตอีกวัน หากมีเวลาร่วมกับครอบครัวหรือคนในบ้านอาจเริ่มต้นเช้า ด้วยการแบ่งปันเรื่องดีๆต่อกัน แนวทางปฏิบัติที่แนะนำ ไม่บังคับตัวเองให้คิดบวกทุกเรื่องแต่ให้เลือกมองเห็นด้านดีในสิ่งที่มีอยู่ แม้ในวันที่ไม่สมบูรณ์ ไม่เปรียบเทียบชีวิตของตัวเองกับใคร เพราะทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง ใช้ความกตัญญูเป็นเครื่องมือยกระดับจิต ไม่ใช่เพียงแค่ทำให้รู้สึกดีแต่เป็นการสร้างหลักฐานทางใจที่มั่นคง เจ็ด วางแผนเล็กๆสำหรับวันนี้ เพื่อให้ชีวิตมีเป้าหมายและความหมาย เมื่ออายุมากขึ้นหลายคนอาจรู้สึกว่าชีวิตไม่มีอะไรต้องรีบอีกแล้ว จึงปล่อยให้แต่ละวันผ่านไปอย่างไร้ทิศทางทว่า แม้จะไม่ต้องวิ่งแข่งกับใครแต่การมีเป้าหมายเล็กๆประจำวัน จะช่วยให้ชีวิตของผู้สูงอายุมีคุณค่าและความหมายในทุกเช้าที่ตื่นมา การวางแผนไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งใหญ่โตเช่นเดินไกลๆ หรือทำงานหนักๆแต่เป็นเป้าหมายที่ทำได้จริงและเหมาะสมกับร่างกายจิตใจในวันนี้ เช่น วันนี้จะรดน้ำต้นไม้ให้ครบ จะโทรหาหลานที่ไม่ได้คุยกันนาน จะพับเสื้อผ้าให้เรียบร้อย จะฝึกเขียนหนังสือวันละหน้า จะฟังธรรมะหรือเพลงโปรด สามสิบ นาที กิจกรรมเล็กๆแบบนี้ดูเหมือนธรรมดาแต่มีพลังยิ่งใหญ่ เพราะมันคือ เครื่องยืนยัน ว่าเรายังมีความสำคัญกับชีวิตนี้ยังมีอะไรบางอย่างที่รอให้เราทำยังมีคุณค่าแม้อายุจะมากขึ้นทุกวัน ทำไมการมีเป้าหมายถึงเปลี่ยนชีวิตได้ สมองของคนเราทำงานได้ดีที่สุดเมื่อมัน รู้ว่าต้องทำอะไรต่อไป ไม่ใช่เพราะความรีบร้อนแต่เพราะมันช่วยสร้างความชัดเจนทางจิตใจการวางแผนเล็กๆทุกเช้าจะลดความสับสนวิตกและทำให้รู้สึกถึงความคืบหน้าของชีวิตแม้จะเป็นก้าวเล็กๆก็ตาม สำหรับผู้สูงวัยเป้าหมายไม่ใช่เรื่องของความสำเร็จเท่านั้นแต่คือการคงไว้ซึ่งศักดิ์ศรีของการเป็นมนุษย์ ที่ยังคิดได้ทำได้และมีคุณค่าต่อโลกใบนี้ แนวทางปฏิบัติที่แนะนำ เขียนสิ่งที่จะทำในวันนี้สั้นๆบนกระดาษหรือพูดกับตัวเองหน้ากระจกก็ได้ อย่ากังวลว่าต้องทำได้ทุกข้อแค่ตั้งใจก็เพียงพอ คิดว่าทุกกิจกรรมคือการฝึกจิตฝึกสติและเชื่อมโยงตัวเองกับชีวิต ทุกเช้าที่ตื่นมาคือโอกาสใหม่ในการฟื้นฟูร่างกายเติมพลังใจ และทำให้ชีวิตกลับมามีความหมายอีกครั้ง อย่าปล่อยให้วัยชราเป็นจุดจบของความหวัง แต่จงให้มันเป็นบทใหม่ที่สงบงดงามและเปี่ยมด้วยคุณค่า เจ็ดสิ่งนี้อาจดูเล็กน้อย แต่ถ้าทำทุกวันมันจะเปลี่ยนคุณจากภายใน เพราะสุขภาพที่ดีไม่ใช่แค่ร่างกายแข็งแรง แต่คือหัวใจที่มีเป้าหมายและจิตวิญญาณที่ยังเบิกบาน ตื่นมาแต่เช้าแล้วใช้ช่วงเวลานี้ เพื่อรักตัวเองอีกครั้งในแบบที่ลึกซึ้งและแท้จริงที่สุด